เรื่องราวของผมหลังจากกลับจากแลนด์ปีศาจก็มีการต่อสู้กับคุณคามะ แล้วก็มีการฝึกฝนการใช้ดาบและการต่อสู้ระยะประชิดจากเซรีน รวมถึงการฝึกฝนเวทมนต์
มาแล้วสินะ นะโม เจอกันที่บาร์ เวลาสองทุ่ม
นี่นะโม ฉันจะออกไปฝึกฝึกด้านนอกด้านนอกเมืองสักพักน่ะ นายจะฝึกที่นี่ใช่ไหมล่ะ
เอ่อ ใช่ครับผม
งั้นเอาเป็นว่าอีกสี่เดือนฉันจะกลับมา ถึงตอนนั้นเรามาสู้กันอีกรอบเป็นไง
ได้ครับ อีกสี่เดือนผมคงไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ
ฉันหวังว่านายจะแข็งแกร่งขึ้นนะ ไว้เจอกันล่ะ
หลังจากสู้กับคามะผมก็ได้ไปฝึกกับเอลีน ซึ่งก็ค่อนข้างจะชิวๆละมั้ง
เอาล่ะ อืม ลองเหวี่ยงไม้ไปที่หุ่นดูเรื่อยๆซิว่าตัวเองลงแรงกับหุ่นพวกนี้ได้มากแค่ไหนนะ พอ พอแล้วล่ะ พอแล้วล่ะ อืม ก็ใช้ได้ แต่ก็ยังคุมแรงกันไม่ค่อยได้เลยอะ สงสัยยังคงได้ฝึกกันอีกเยอะเลยล่ะ
การฝึกกับเอลีนเป็นการทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทดลองมาเกี่ยวกับวิชาดาบ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยใช้ดาบมาก่อน แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนที่ขาดไป หลังจากที่ฝึกฝนมาก็ได้เวลาไปแก้มือกับคามะ